สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตหน้างานช่วงบ่ายของช่างเทอดเนาะค่ะ ต่อท่อเข้าห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วเนาะค่ะ ตอนเย็นได้ใช้ห้องน้ำแน่นอนค่ะ ช่างการันตีแล้วเนาะค่ะ ได้ใช้ห้องน้ำแน่นอน บอกช่างเทอดมื้อแลงนะ
ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวต้องตักน้ำเอาเองตอนนี้
นี่ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ท่อต่อเรียบร้อยนะคะ ตอนเย็นใช้ได้แน่นอนค่ะ นี่ช่างศักดิ์สมปูนคือเก่าเหมือนเดิมจ้า ช่างศักดิ์ค่ะ ค่ะ <laughs>
ครบแล้วบ่
ยังจ้ะ ช่างศักดิ์
ตอนแรกมาแล้วสิบ่ได้นวดเอาคนบ่ติ อ๋อ พรุ่งนี้ให้ช่างจันซื้อมาด้วย ช่างจันรู้จักดีอ่ะ เอาไปซื้อมาดูไม้ควันเลยเนาะ
ค่ะ ช่างศักดิ์สมปูนให้ช่างจันปูกระเบื้องเนาะค่ะ
วันนี้ดีใจด้วยครับ
ส่วนมื้อนี้ช่างเทิดกับน้องเจค่ะ
แล้วเรือคือเป็นแฟนนอกนั้นบัดนี้ โอ้ย เอ้า ไปทิ่มน็อตไว้เสื้อแล้วบัดนี้
ป๊าด พนักงาน
นั่นน่าจะเป็นเอเลี่ยน
พนักงานอัดเฟืองบ่คือหลายแท้นะ สอง สี่ หก แปด 10 คน ตาย โอ้ ค่ะ พนักงานอัดเฟืองค่ะ 10 คนเนาะค่ะ คือใส่คนหลายแท้นี่นะคะ
เคลียร์เด้ ให้เจ้าเคลียร์
โอ้ บ่
เด้ บ่เห็นบ่ล่ะ ให้เจ้าเคลียร์ฟังสิ
โอ้ อัดเฟืองเขาใช้คนหลายแบบนี้บ่
มันไม่ใช่ อันนี้มันกอง มันคือกอง กองนะ
อ๋อ บ่
กอง
โอ้ เฟืองกอง เฟืองกองก็เลยได้ใช้คนอะไร เฟืองกองได้ใช้คนหลายเนาะค่ะ ประมาณเจ็ดแปดคน เออ
เอเลี่ยนเด้ อัดจังได๋คนหลายปานนั้น สู้เขาได้บ่ สู้เขาบ่ไป
ชึกชักชึกชักเลย ปานเขาตีกลองเนาะ บึบบับบึบบับบึบบับ ค่ะ นี่น้องเจ น้องเจกับช่างเทอดเนาะค่ะ ต่อท่อเนาะค่ะ อันนี้นี่ อันนี้คือสิมีก้นถมแม่นบ่ บ่ มีก้นถมเนาะค่ะ เวลาจะลงดินก็จะได้เห็นท่อเนาะค่ะ นี่ แบ่งหน้าที่กันทำเนาะค่ะ มื้อนี้แบ่งหน้าที่กันเฮ็ด โอ้ย แดดเหย้าละ ค่ะ ช่างเทอด
เอาเมจิมาเนี่ยนะ เจ๊ เมจิ
โอ้ อันนี้คือติดท่อเสือล็อกขึ้นเทิงนั่นบ่ เออ นี่ค่ะ ช่างเทอดต่อท่อเนาะค่ะ
เอาอยู่บ่เขาเขียน
เขียนเพื่อ
เขียนอันนั้นแล้ว ก๊อกน้ำ
ค่ะ
ตะวันมา
ค่ะ อันนี้คือล็อกท่อติดกับกำแพงเลยค่ะ เวลาจะต่อก็จะได้ตัดต่อง่ายๆ เนาะค่ะ จะได้ไม่ได้ขุดดินเนาะค่ะ เอาค้างไว้เทิงเลยค่ะ
ปักเลย
ลอยไปตามกำแพงเนาะค่ะ ค่ะ ยึดกับกำแพงรั้วเลยเนาะค่ะ
ไล่เจาะไปเรื่อยๆ แบบนี้
จะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ